สวัสดีค่ะ วันนี้มีเคล็ดลับดีๆนะคะ ในการทำความสะอาด กาไฟฟ้านะคะ กาต้มน้ำไฟฟ้านะคะที่มีคราบ เนี่ย ชนิด ใดก็ช่างนะคะ ที่มันมีคราบ ข้างในวิธีทำความสะอาดที่ง่ายมากเลยนะคะ อันนี้ก็จะ โชว์ค่ะ <laughs> วิธีการนะคะ วิธีการที่จะทำให้มันสะอาด อันนี้ใส่น้ำส้มลงไปแล้วนะคะ น้ำส้ม นี่นะคะ คราบข้างใน อ่า ตอนแรกเยอะกว่านี้นะคะ ใส่น้ำส้มสายชูลงไปแล้ว ประมาณหนึ่งนาทีนะคะ จะใส่ลงไปอีกนะคะ เนี่ยน้ำส้มสายชูชนิดไหนก็ได้นะคะ
จะใส่ลงไปทีเดียวเลยแล้วก็ทิ้งไว้ห้านาทีเลยก็ได้นะคะ
เนี่ยใส่ประมาณนี้ นิดนึงนะคะ และเราก็จะทิ้งเอาไว้ ประมาณห้านาทีเราจะมาดูอีกทีนะคะ เพื่อนๆนี่ค่ะไม่ถึงสองนาทีนะคะ คราบก็เริ่มจะ หายไปนะคะเพื่อนๆยังไม่ได้ขาดเลยนะคะ ดีมากๆเลยนะคะ น้ำส้มสายชูยี่ห้อไหนก็ได้เนี่ย Yai L ใช้ยี่ห้อนี้ นะคะ ค่ะผ่านไปห้านาทีนะคะ คราบออกหมดเลยค่ะ ยังไม่ได้ขัดเลยนะคะ วิ้งวิ้งแล้วนะคะ เดี๋ยวจะไปล้างน้ำ ล้างทำความสะอาดและจะมาให้ดูอีกทีนะคะเพื่อนๆ ค่ะมาแล้วนะคะ ล้างน้ำแล้วก็น้ำยาทำความสะอาดจานนะคะ แล้วก็ล้างออก น้ำเปล่าสะอาดเรียบร้อยนะคะ ก็จะมาต้มน้ำแบบสบายใจเลยค่ะ ไม่มีคราบอะไรเกาะติดเลยนะคะ ผ่อนแรงขัดได้เยอะมากทีเดียวค่ะ ค่ะก็หวังว่าทุกๆท่านคงจะชอบนะคะ โดยเฉพาะคุณแม่บ้านนะคะ ประหยัดแรงนะคะ แล้วก็ประหยัดตังค์ด้วยค่ะ ไม่ต้องไปซื้อน้ำยา <laughs> นะคะ แค่ใช้น้ำส้มสายชูที่เรามีอยู่แล้วในครัวนะคะ หวังว่า จะเป็นประโยชน์ค่ะ เจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้านะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปวิดีโอใหม่ๆด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ